เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านครับที่รับฟังอยู่ทางบ้าน ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ท่านกรรมการบริหารพรรค ท่านสมาชิกพรรค และที่สำคัญที่สุดในวันนี้ผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยทั้ง500ท่านครับ ทุกคนครับ ภาพวันนี้เป็นภาพที่ทำให้ผมนึกถึงเมื่อ 10 ปีที่แล้วที่ผ่านมา ในตอนนั้นผมได้รับโอกาส จากพรรคเพื่อไทย ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสเขต 3 ที่จังหวัดเชียงใหม่ บ้านเกิดของผมนะครับ ในนามพรรคเพื่อไทยในครั้งนั้น จากวันนั้น ถึงวันนี้ อุดมการณ์ของพวกเราไม่เคยเปลี่ยน พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับ ทุกท่านครับ 45 วันหลังจากนี้ พรรคอื่นๆอาจจะมองว่าเป็นการเลือกตั้ง อาจจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ แต่พวกเราต้องอดทนครับ 8 กุมภาพันธ์สำหรับพวกเรา ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเลือกตั้ง แต่คือวันแห่งความหวังของประชาชนครับ เพื่อวางรากฐานของประเทศไทย ให้คนไทย ให้คนจนรวยขึ้น และคนรวยก็ไม่ต้องจนลงเพื่อไทยทำได้ครับ ทุกท่านครับ วันนี้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ทั้งเกี่ยวกับปัญหาทางด้านของเศรษฐกิจแน่นอน ปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ ปัญหาโลกร้อน รวมถึงปัญหาการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีอย่างเฉียบพลัน สิ่งที่เราต้องทำผมขออนุญาตสรุป สั้นๆจากนโยบายของพรรคเพื่อไทยเป็น4เรื่องหลักๆ ข้อที่1การที่จะเคลื่อนพีระมิดไปข้างหน้าได้ต้องเริ่มเคลื่อนจากฐาน การรดน้ำ ต้องรดที่ราก ไม่ใช่รดที่ใบ ซึ่งเรื่องนี้หลายคนเข้าใจผิด หลายคนมองว่าพรรคเพื่อไทยทำเรื่องของประชานิยม แต่ไม่ใช่นะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ DNA ของเรา ต้องแก้ปัญหาที่สาเหตุครับ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขยายโอกาส เพื่อคนจน และคนรากหญ้า สถานการณ์โควิดทำให้หลายคนไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้ สิ่งสำคัญที่สุด คือการปลดหนี้เขาพร้อมกันกับการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพื่อให้เขาไม่ต้องกลับมาเป็นหนี้อีกครับ ข้อ 1 แล้วนะครับข้อ 2 สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งคือเรามีความจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมเครื่องยนต์เศรษฐกิจเดิมให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้นด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกรูปแบบ ผมยกตัวอย่างอย่างแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเกษตร การปรับปรุงพืชพันธุ์ต่างๆ การปรับปรุงพันธุ์ การปรับปรุงปุ๋ย หลายคนอาจจะมองว่าการทำดินให้ดีแน่นอนคือส่วนหนึ่งแต่สำคัญที่สุดคือปุ๋ยต้องเหมาะกับพืชครับ เรื่องอุตสาหกรรมการผลิตการหาตลาดใหม่ๆใช้การทูตเพื่อช่วยเหลือเรื่องนี้ การทำเครื่องจักรเครื่องยนต์ให้สามารถเข้ากับ AI ได้ เรื่องของภาคบริการแน่นอนครับคือเรื่องของการคมนาคมขนส่ง การช่วยตำรวจในการใช้ AI เข้ามาเพื่อความปลอดภัยทุกรูปแบบจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ อย่างที่ 3 คือการสร้างเครื่องยนต์ ทางเศรษฐกิจใหม่ๆขึ้นมาขยายโอกาสใหม่ๆขึ้นมาในทุกมิติ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการเกษตรมูลค่าสูงอุตสาหกรรมสมุนไพร อาหารทางการแพทย์ อุตสาหกรรมมูลค่าสูงอย่างเช่นเรื่องของเครื่องมือแพทย์เซมิคอนดักเตอร์หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรม AI การบริการมูลค่าสูงอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจ Wellness และเศรษฐกิจความคิดสร้างสรรค์ อย่างสุดท้ายเรื่องที่ 4 เป็นเรื่องสำคัญครับ เรื่องของหน้าที่ของภาครัฐ การสร้างความเชื่อมั่น และการสร้างคน สำหรับการสร้างความเชื่อมั่น อธิปไตยคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ เรื่องของหลักนิติธรรม ยาเสพติดไม่จบไม่เลิกครับ คอร์รัปชันไม่จบไม่เลิกครับสแกมเมอร์ไม่จบไม่เลิกครับ ทุกท่านครับ วันนี้ ผมอยากให้ทุกท่านเชื่อใจ นอกจากเรื่องนี้ ยังมีเรื่องของคนยังมีเรื่องโครงสร้างพื้นฐานยังมีเรื่องสวัสดิการและมีเรื่องของสิ่งแวดล้อม ทุกคนเชื่อมั่นได้เลยครับวันนี้ ว่าเราจะทำได้แน่นอน เพราะเราไม่ได้เดินโดยลำพังครับ วันนี้เรามีพี่น้องพรรคไทยรักไทยกลับมาตบมือครับ ต้อนรับทุกคนครับ และวันนี้เรามีพี่น้องพรรคเพื่อไทยผู้มากประสบการณ์ ยังอยู่กับเราครับ ร่วมกับวันนี้สายเลือดใหม่ของพรรคเพื่อไทยปรบมือให้สายเลือดใหม่ต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ ผมมักจะเปรียบเสมอว่าเราเหมือนกับยืนอยู่บนบ่า ของยักษ์ใจดีตัวหนึ่ง เพื่อช่วยให้พวกเราวันนี้เราสามารถที่จะเห็นความหวัง ของคนไทยได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าลูกหลานของเราจะเกิดที่ไหน เขาต้องได้เติบโตขึ้นมา อย่างเท่าเทียมกันครับ ทุกคนครับ ร่วมกันสร้างประเทศที่ดีให้ลูกหลานของเราอีกครั้ง ด้วยสองมือของเรา นับถอยหลังสู่วันแห่งความหวัง 8 กุมภาพันธ์ สู้ไปด้วยกันเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ เป็นตัวที่
ได้นะครับทำให้ไทยยิ่งใหญ่เพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคยิ่งใหญ่จริงๆ ครับ ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณยศชนันนะครับคุณสุริยะแล้วก็คุณจุลพันธ์นะครับ ถ่ายรูปทางด้านหน้าพร้อมๆกับว่าที่ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อและสสแบบแบ่งเขตของพรรคเพื่อไทยทั้ง500คนนะครับทุกคนครับสามารถยิ้มได้เต้นได้นะครับแล้วก็ปล่อยจอยได้เต็มที่เลยนะครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยนะครับที่วันนี้เราเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะฮะ ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีของพรรคเพื่อไทยมากเลยนะครับ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย และคุณยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยทุกคนครับ ทำได้ไหมถ้าทำได้ชูมือขึ้นสูงๆเลยครับ สุดยอดโอ้โห ทุกคนครับทุกคนครับนอกจากชูมือแล้วนะครับเราให้เราพูดในใจว่าทำได้นะครับแล้วเดี๋ยวพลังมันจะออกมาขออีกทีได้ไหมครับพรรคเพื่อไทยทำได้ไหม
เพื่อไทยทำได้
สุดยอด
ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็น
กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ คงขออนุญาตให้ทุกท่านอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามีการประชุมพรรคกันที่นี่เลยนะครับอย่าเพิ่งมุฟออกไปข้างนอกนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ คุณจุลพันธ์คุณสุริยะแล้วก็ คุณยศชนันนะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกท่านครับ
คุณผู้ชมที่